อินฟินิตี้นะครับลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องนะครับฝากน้องมังกร ณัฐกรไปในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเชียงกันแล้วกันครับในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องมังกร ณัฐกรกับเพลงอ้ายมีเหตุผลครับ
ฮักที่เจ้าให้มามันมีค่าสำหรับตัวอาย อายบอกเคยสิทำร้ายมัน อายนี้ก็แค่เจียมตัว ก่อนคนหัวสิมา ผัวพันโปรดอย่ามาทิ้งความฝันที่อายเลยนะ บอกเคยให้ใจกับพายทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบอกเคยเสียหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้รู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้ อายมีเหตุผล สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาวบ้านเชียงสุขุสุขคนเด้อ บอกเคยให้ใจกับใครทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบอกเคยสิหัว ซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้ายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อ้ายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อ้ายบ่เคยคบใครหลายคน มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสื้อใจอ้ายเด้อ อ้ายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี ทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยรักใคร
ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องมังกร ณัฐกรนะครับวันนี้โชว์เล็กๆน้อยๆนะครับ
ขอบคุณครับ
จากทีมงานอีสานอินฟินิตี้นะครับขอบคุณน้องๆนะครับจากโรงเรียนธาตุโพนทองวิทยาคมนะครับทางออกอุดรนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งจากโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการอุดรธานีนะครับแล้วก็ครูผู้ฝึกสอนจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องมังกร ณัฐกรนะครับอายุ16ปีครับพี่น้องบุญมาแล้ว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  <laughs> เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับเอาขอบคุณทุกความมาความแพงความเมตตาสงสารนะครับที่ฝากให้กับน้องมังกร
ขอบคุณครับ
ณัฐกรกันแล้วกันนะครับบุญสีหลายสายสีเง่าสีมีเงินค่ารถเมื่อบานกะย้อนพี่ย้อนน้องเศร้าบันเซียงมันบาบักหลา
ครับผม
<laughs> เอาจังสี่ครับอาจารย์นักดนตรีนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ ขอดนตรีสดจักหน่อยเด้ออาจารย์เด้อนะครับเอาสกิปสดหน่อยนึงเนาะนะครับเดี๋ยวให้น้องๆแถมเพลงจักสองเพลงกันแล้วกันนะครับขออนุญาตอาจารย์บ่าวข้าวเหนียวเด้อครับ <laughs> มือนี้สกิปสดอีหลีครับพี่น้อง มือนี้อาจสิหนาวเนี่ยจักหน่อยครับสำหรับงานมรดกโลกบ้านเชียงของเฮาหลายเวทีครับพี่น้องนะครับกะนะครับคิดน้อยคิดถึงกันคือเก่าโอกาสหน้าฟ้าใหม่ทุกโอกาสนะครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ให้โอกาสน้องๆอีสานอินฟินิตี้อีสานล้านเปอร์เซ็นต์นะครับรับงานปีหนึ่งกับบจังงานแต่ว่ากะ นะครับ ได้รับแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องกันดีอกดีใจครับพี่น้อง เดี๋ยวช่วงนี้ใกล้ถึงช่วงของ วันวาเลนไทน์ครับพี่น้อง
วันวาเลนไทน์ครับผม
อันผู้ใดยังเป็นโสดขอเสียงนะครับ <laughs> โอ้โสดเบอร์สุคนมาสั่นครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอกุหลาบแดงครับอาจารย์นักดนตรีไปแบบเจ้าๆในจังหน่อยเด้อครับกุหลาบแดงจากน้องมังกร
แม่นบ่น้อ
ณัฐกรครับ
กุหลาบแดง กำลังอาง กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่จงยง ดำรงความรักไว้อย่าไล่ลางบัดหาเจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ตั้งเมื่อบัดย่ำไก ขอบคุณค่ะ เบิกอะไรให้นางหอนเนื้อ ส่งคืนอย่ารอสา
เอามาก่อนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้ เอาขอเสียงคนมักมวนหน่อยแล้วเจ้ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจพี่ชายให้ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันเลย กุหลาบสีแดงที่มอบแด่น้องเพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคนเศร้ามันคงผ่อนคลาย ไก่วันที่14 กุมภาเธอจำลงคือถ้าจะซื้อดอกไม้มาให้ก็ยังดีบางครั้งเอานั่งคุยกันแล้วเอาหัวมือตั้งกระบอกสิ่งนี้งานนั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วบอกสาธุเด้อคือพอวันนั้นแหละไอ หัวใจที่มอบให้นาง วันละวันเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นคนอายไม่ใจก็ยอมตอบวันไหนจะล้นวันไหนจะล้นต้องจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจะมา จะหล่นลงพื้นดินขอบคุณค่ะ อีก10 ปีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ สมหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาจังเจ้าจงคืนมา เจ้า ขึ้นมาบ้านคนเดิมฟังเก่าบ่เห็นแล้วเจ้าคนเขาอย่ารอให้ไปพ่อคนส่งเดินนางให้ไปพ่อคนส่งเดินนางคันเจ้ามั่งหัวใจให้ส่งคืนเดินบ้านให้ส่งคืนเดินนางนอเจ้า กาฝากหัวใจครับผมอาจารย์นักดนตรี
ยังเป็นเพลงสุดท้ายกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ กับน้องมังกร ณัฐกรอีสานอินฟินิตี้ครับ
เสียแรงรักมากจะเป็นกาฝากแทบไม่เชื่อสายตา อยู่รักกันดีๆยังไม่ถึงปีก็เริ่มมีปัญหา มาจากต้นไหนเธอเป็นใครก็ไม่ว่าแก้วตา เขาคว้างเขาโยนเจ้ามา น้ำตาเปียกหน้าฉันเป็นคนเช็ดเอาเห็นเธอเศร้าใจยังก็ว่าฉันน้ำตาเถิดน้องอย่ามองเศร้าเศร้าอีหลีหยุดน้ำตาเจ้าไว้เพียงแค่นี้ยังมีพี่ผู้ล่องลำกับแก่สานวลนางคิดว่าเขาฟันตาย เสียได้รักมันเราตกลงกันอุปสรรคไม่กลัวอยากพบจะเป็นเพื่อนปลอบใจถึงมันยากไรจนหน้ามืดตามัว เหมือนสายฟ้าฟ้า กาเปียงต้องลงกลางใจ จะ ไม่นานเท่าใดเธอตั้งตัวได้เลยทำเป็นเล่นตัว ติดต่อเขา เอาชายอื่นเข้ามาพันตัว ปวดร้าวหัวใจทั้งตัวเมื่อรู้ตัวว่ามีคนมาแต่งโดนเขาแย่งถือเอาใจไปพาคือเจ้าภาพนี้ทิมเป็นได้บ่เอ็นดู ต้นไม้เก่าโซสิมาหังโหมันเบิดบ่เบิดแขนกับปากแตนใจดำพยอมมีกินแหงเหลือคนต้นวันใดเด้ดอกสิพ้นใจคนคือจังไม่หากก้อยกิ่งแสวง เสียแรงรักเธอฉันมอบให้เธอหมดทุกสิ่งทุกทาง กาฝากฝากดวงชีวันให้แก่จอมขวัญเพื่อไว้ ใจวางไว้ยามเจ็บป่วยอาศัยเธอด้วยมากกว่าใครใคร ผู้ร้องเจ้าก็ไม่เห็นใจหวนคืนไม่ได้เพราะเจ้าไปเชื่อเขา โอ้ยตายแน่ๆเป็นเหมือนไม้แก่ไม่มีลมมีเงาขอบคุณครับกาฝากกิ่งไม้ตอนเก่ามันช่างเหมือนเราที่กาฝากกินใจเขาคือไม่เหลืองงากะเดือยเมื่อยไปเบิดทุกด้านของขาดตั้งแต่ตาย ตั้งแต่ก่อนก่อนจะเป็นผู้ภัยอายยังปอบล้อมใจบัดนี้ไผนอนางสิเพื่อพงใน ทาง ซอยพี่ชายป่วยยามป่ น ชะฮะ
ครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงแห่งใจพี่น้องชาวบ้านเชียงนะครับและกับพี่ๆน้องๆที่มาเที่ยวการเที่ยวงานสำหรับวันนี้กันแล้วกันนะครับ ครับช่วงนี้ขอบคุณพี่ๆน้องๆบ้านเฮาทุกกำลังแรงแห่งใจกันแล้วกันครับพี่น้องเดี๋ยวช่วงสุดท้ายกับอีสานอินฟินิตี้นะครับฝากน้องมังกร ณัฐกรเอาขอเสียงให้กับน้องมังกรหน่อยครับ เอาขอบคุณครับขอบคุณครับฝากน้องมังกร ณัฐกรไปในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาวบ้านเชียงน้ำแดงกันแล้วกันครับพี่น้องนะครับช่วงนี้กำลังฝึกหัดล่ำฝึกหัดร้องอยู่ครับพี่น้องนะครับมีโอกาสก็สิได้เห็นงานเพลงมาฝากพี่ฝากน้องชาวบ้านเชียงคือเก่าครับพี่น้องปีนี้น้องมังกรกะมีลำเรื่องอยู่นะครับกับเรื่องพาไพมานี่นะครับผมนี่แหละเป็นคนเขียนเอง <laughs> ครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันครับ ครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเข้าสู่ช่วงของบรรยากาศคอนเสิร์ตลำซิ่งนะครับ